กลยุทธ์ที่ 10 ซ่อนดาบในรอยยิ้ม หมายความว่า เก็บซ่อนอารมณ์ความนึกคิดของตนเองไว้ภายในใจ แสร้งทำตนดูไร้พิษภัย สงบนิ่งแสร้งเป็นมิตร ไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย เมื่อฝ่ายศัตรูนั้นเกิดอาการชะล่าใจ แล้วประมาทจึงค่อยลงมือชักดาบเชือดชัก ทำลายฝ่ายตรงข้ามโดยฉับพลัน กลยุทธ์นี้นั้น ชีฮูหยิน ภรรยาของซุนเสียงน้องชายของซุนกวน เป็นผู้ช่วงใช้ กล่าวคือ ซุนเสียงนั้น เป็นคนที่มีอุปนิสัยหยาบช้า ไร้เมตตาปราณี มักจะข่มเหงรังแกลูกน้องของตนเองอยู่เสมอๆ สร้างความไม่พอใจกับลูกน้องของซุนเสียงเอง ซึ่งนำโดยอีหลำ ไต้อ้วน และเปียนหอง ทั้งสามจึงสมคบคิดกัน กระทำการลวงซุนเสียง มาโดนสังหารโดยเปียนหองนั้น เป็นคนลงมือเอง แต่เปียนหองก็โดนหักหลัง เพราะถูกอีหลำและไต้อ้วนนั้น เข้าจับกุม นำเปียนห้องและครอบครัวไปประหารเสีย ฐานฆ่าเจ้านายตน จากนั้นอีหลำและไต้อ้วนก็เข้ายึดอำนาจเมืองตันเอียง พร้อมยึดครองทรัพย์สินต่างๆของซุนเสียง ฝ่ายอีหลำนั้นหลงไหลในความงามของชีฮูหยิน ภรรเมียของซุนเสียง จึงให้ข้อเสนอ พร้อมกับข่มขู่ชีฮูหยินว่า หากชีฮูหยินนั้นไม่ยอมเป็นเมียของตนเองแล้วก็ ตนก็จะฆ่าทิ้งเสียในคราวนี้ ฝ่ายชีฮูหยินนั้นก็ใช้สติปัญญาของตนเอง แสร้งทำเป็นว่าจำยอมตกเป็นเมียของอีหลำ แต่ขอเวลาทำใจเรื่องสามีตนสักหน่อย เพื่อหลีกเลี่ยงคำครหานินทาจากปากของชาวบ้าน ซึ่งอีหลำนั้นก็เชื่อในคำของนาง ส่งผลให้นางชีฮูหยิน มีเวลาได้ส่งจดหมายไปให้ผู้ภักดีอย่างซุนโกและเปาเอ๋งให้ช่วยเหลือนางในการกำจัดคนหยาบช้าเช่นอีหลำและไต้อ้วน ฝ่ายซุนโกและเปาเองนั้น ก็ยังมีใจภักดีต่อซุนเสียง จึงร่วมมือกัน วางแผนการกับนางชีฮูหยิน โดยการลวงให้อีหลำนั้นตายใจ ว่านางชีฮูหยินนั้น จะยอมตกเป็นเมียของอีหลำ นางชีฮูหยิน จึงเลี้ยงสุรา พร้อมกับคอเคลียร์กับอีหลำ ทำให้อีหลำนั้นตายใจ จึงโดนซุนโกและเปาเอ๋ง ที่ดักซุ่มอยู่รอบสังหารตายไป ในขณะที่ใต้อ้วนนั้นก็ตกหลุมพรางของนางชีฮูหยิน จนติดบ่วงกับดักของนางล่อลวง ถูกสังหารตายไปอีกคนหนึ่ง ทำให้นางชีฮูหยินนั้น ผู้ที่เป็นสตรีม่ายผู้นี้ สามารถรบเอาชนะขุนศึกทั้งสองได้ พร้อมกับเอาสองหัวนี้ มาเซ่นสังเวยแก่วิญญาณของสามีตน ได้เป็นผลสำเร็จ ก็ด้วยกลยุทธ์ซ่อนดาบในรอยยิ้มของนางเอง